สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราจะมารีวิวขนมจีน จากเพื่อน อืมแต่กี้ยังเมืองอยู่เลยตอนนี้นี่มาเมืองละพอดีเพื่อนส่งขนมจีนน้ำเงี้ยวเส้นเตี๋ยวมาให้รีวิวมาเราจะมาชิมกัน คือตอนเนี้ยเพื่อนอ่ะกำลังขายอยู่ น่าจะสามารถสั่งได้ในในแก๊ปอะไรพวกนี้มั้งแล้วมาเริ่มเลย นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่เออคืออยู่ลำปางนี่คือต้องกินน้ำเงี้ยวเจ้าคือแบบเหมาะมาเอ้ยเดี๋ยวลืมบอกว่าร้านเขาอ่ะมันมีเส้นให้เลือกเยอะเว้ยเนี่ย ซึ่งเขาก็จะมีเส้นฮื้อเลือกมากมายมหาศาล ก็คืออันนี้มีเหลือง เอ้ย อันนี้ข้าวซอย อันนี้เส้นขนมจีน เส้นใหญ่ มาหนมจีนน้ำเงี้ยวนี่คือต้องคู่กับซี่โครงจะนี่เจ้า คือนอกจากแบบว่ารีวิวแบบบะอวยเลยนะ ล้ำก็ว่าล้ำบะล้ำก็ว่าล้ำเอ้ยไม่ใช่บะล้ำก็ว่าบะล้ำเลย มาลองกินกับขนมจีนก่อนดีกว่า มาหือ หืมสีเหมาะนะ เฮ้ย เฮ้ยกินยังไงก่อน กูไปของกูอย่างนี้เลยแล้วกัน หนึ่งสองเริ่ม หืม เฮ้ยดีดี เฮ้ยให้ได้นะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเอาเป็นข้าวซอยกับตีนไก่แล้วกัน กับตีนไก่ ตีนไก่นี่คือถ้าเปื่อยคือแซ่บ เอาเอาเส้นก่อน หืม เฮ้ย เจ๋งว่ะ เข้ากันแปลกๆ อื้อหือ โอเค ตีนไก่เปื่อยอ่ะ ถ้าเกิดตีนไก่เปื่อยอ่ะคือวินทุกอย่าง เอาเป็นว่า ไปลองสั่งกันได้ ถ้าใครสนใจก็ทักมา ดี เอ็ม ก็ได้ เดี๋ยวส่งคอนแทคเพื่อนให้ แต่ตอนนี้ขอตัวไปแซ่บก่อนเด้อ เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายเจ้า